สวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกคนนะฮะ ที่ได้รับชมคลิปนี้นะโอเคครับวันนี้จะมา รีวิว mod บ้านพกพานะครับ อ่าขั้นแรกครับเนี่ย สร้างโลกใหม่แบบนี้ฮะ เวลาถ่ายคลิปเนี่ยมันจะเข้าช้านะครับ อ่าเข้าแล้วนะฮะ อ๋อครับเนี่ยเลื่อนลงมาครับ ให้คุณเอากระดูกอันแรกครับมาก่อน เพื่อมันเป็นการไม่งงอ่ะอันที่สองมา เนี่ย กดลงมาแล้วนะ ให้กดอันแรกครับ กดไปที่พื้นนะ ให้คุณเลือกเอาฮะอันใดอันหนึ่งแต่ผมจะเอาเป็นนี้กัน เอาเป็นสติกเกอร์ แล้วเอากระดูกอันสองเนี่ยมาแล้วก็กดไปแล้ว มันก็จะเสกบ้านให้เรานะแบบนี้นะ อ่ะเดี๋ยวจะรีวิวอีกที คราวนี้จะเป็นตัวการ์ตูนนะปิกาจูแล้วกัน โปเกมอนแล้วกันนะ อ่ะ อ่าก็จะได้ตัวโปเกมอนแบบมาแบบนี้นะมันสวยดิ อ่ะ มันจะยากนิดนึงครับมันไม่ใช่แบบเดิม ต่อไปจะเป็นฟาร์มนะ เป็นฟาร์มแขกโอเคแล้ว เนี่ยเป็นฟาร์มแบบนะ อ้าวเป็นฟาร์มเด็กนะ ใช่ไหมใช่ฟาร์มเด็กไหม อ่ะมีเสียงรบกวนนะเพราะว่า มีรถผ่านไปผ่านมา โอเค ก็ขออภัยสำหรับเสียงรถนะ อืมมันเป็นฟาร์มอะไรเนาะ เราไปดูกัน เป็นฟาร์ม มิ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 เทอโกเรม ใช่ฟาร์มโกเลมไหม ผมก็ไม่รู้เนี่ย อ่ะรีวิว เป็นฟาร์มกดฟาร์มเค กดแรกดิ กดดิ อ๋อ มันเป็นฟาร์ม กวนๆนะมันไม่ใช่ฟาร์มธรรมดา อ๋อนี่ครับนี่ครับ เป็นฟาร์มปั๊มนะเท่าที่ผมรู้นะ อย่างแรกครับวางวางดิอ๋อมันเป็นฟาร์มอันนี้ครับ ฟาร์มอ้อยอัตโนมัตินะฟาร์มอ้อยอัตโนมัติอ๋อ นะกดอีกที ไปที่ฟาร์ม ผมก็จะรีวิวไม่หมดนะอันสุดท้ายเลย ฟึบไม่มีฟาร์มตัวอะไร มันเป็นฟาร์มอะไรวะเนี่ยกัญชา ฟาร์มอะไร เนี่ย มี seed ใช่ไหมไม่มี seed มันไม่ใช่ฟาร์มใน Minecraft นะครับ นะใช่ไหมมันไม่ใช่ฟาร์มใน Minecraft แบบดูจากสารรูปเลยเนี่ย ใช่ไหมถ้าท่านผู้ชมรู้ก็บอกหน่อยนะ ผมดูเหมือนไม่ใช่ฟาร์มใน Minecraft นะฮะ มันไม่ใช่พืชใน Minecraft อะ พูดง่ายๆ อ่ะต่อไป ขอเป็นอันแรกกัน ดูดิ รีวิวอะไร อ๋ออันนี้ จำไม่ได้จำไม่ได้ มันเยอะ อืม เอาอันนี้กัน นี่ มันก็จะมีเสกพวกบ้านอะไรพวกนี้ด้วยนะ เอา <coughs> ต่อไปที่จะเสกอะไร เสกนี้กัน เอาอีกเสียงรถใหม่ก็อ๋อ อันนี้มันเป็นฟาร์ม tomato ครับ ฟาร์มมะเขือเทศแป๊บหนึ่งนะถ่ายอัด เดี๋ยวตัดคลิปไปนิด อ่ะ ก็ต่อกันเลยนะครับ โอเคครับ อ่ะ คราวนี้ผมจะรีวิวอะไรดี เอิมเอาเป็น อันสุดท้ายก่อน เอาเป็นคือ อ๋อ มันคือ พ่วงเหรอ มันคือรถ รถ เออ มันเป็นรถ รถเฟี้ยวมากครับ ก็จะรีวิวแค่นี้นะครับ ส่วนตัว mod ฮะ เดี๋ยวผมจะลิงก์ทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปเลยนะฮะ ไม่มี texture pack ครับ ไม่ต้องแตกไฟล์อะไรทั้งสิ้นนะ ให้คุณเข้ามาในบล็อก Enter แล้วก็ กดไอ้รูปประแจเนี่ย กดเข้าไปตรงอันสุดท้ายนะฮะ ไม่ต้องสนใจ texture pack ครับ กดมาที่ ตัวตัวทั้งหมดอะ กดไปที่ ตัวบวกแล้วก็กดไปที่ อันแรก ที่ผมกดดู กดเข้าไปนะฮะ ให้คุณเข้าไปที่ดาวน์โหลด เนี่ยมันจะขึ้นหมดแบบนี้นะฮะ ให้คุณกดปุ๊บนะฮะ แล้วก็ จะได้จะเด้งมาหน้านี้นะ ให้คุณเล่นได้เลยนะฮะ ถ้าของใครมันไม่ขึ้นแบบนั้นนะ ให้แนะนำปิดอันนี้นะ ปิดอันนี้ก่อนเลย นะ แบบนี้นะ โอเคครับ ขอขอบคุณสำหรับ คลิปนี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ด้วยนะฮะ ถ้าคุณอยากแบ่งปันความรู้แบบนี้ ก็กดแชร์ ให้ด้วยนะครับอ้อลืมอีกอย่างหนึ่ง ก็ขออภัยที่ไม่ได้ลงคลิปนานแสนนานเลยนะฮะ โอเคครับ ขอขอบคุณสำหรับท่านผู้ชมทุกท่านที่ดูคลิปนะฮะ